ขั้นตอนอันจำกัดแห่งปัจจัยของปัญญาขันธ์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นหนอ ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรง มีความประพฤติเข้ากันไม่ได้ ในเพื่อนสัพพจารีทั้งหลาย จักบำเพ็ญอภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์ได้ ดังนี้นั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ครั้นไม่บำเพ็ญอภิสมาจาริกธรรมให้สมบูรณ์แล้ว จักบำเพ็ญ เสขธรรม ธรรมที่ควรศึกษาสูงขึ้นไปให้บริบูรณ์ได้ ดังนี้นั้น นั่น ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ครั้นไม่บำเพ็ญเสขธรรม ให้บริบูรณ์แล้ว จักบำเพ็ญศีลขันธ์ให้บริบูรณ์ได้ดังนี้นั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ครั้นไม่บำเพ็ญศีลขันธ์ให้บริบูรณ์แล้ว จะบำเพ็ญสมาธิขันธ์ให้บริบูรณ์ได้ดังนี้นั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ครั้นไม่บำเพ็ญสมาธิขันธ์ให้บริบูรณ์แล้ว จะบำเพ็ญปัญญาขันธ์ให้บริบูรณ์ได้ดังนี้นั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นหนอ มีความเคารพ มีความยำเกรง มีความประพฤติเข้ากันได้ ในเพื่อนสัพพจารีทั้งหลาย จักบำเพ็ญอภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์ได้ ดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ ครั้นบำเพ็ญอภิสมาจาริกธรรม ให้บริบูรณ์แล้ว จักบำเพ็ญเสขธรรมให้บริบูรณ์ได้ดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ ครั้นบำเพ็ญเสขธรรมให้บริบูรณ์แล้ว จักบำเพ็ญศีลขันธ์ให้บริบูรณ์ได้ดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ ครั้นบำเพ็ญศีลขันธ์ให้บริบูรณ์แล้ว จักบำเพ็ญสมาธิขันธ์ให้บริบูรณ์ได้ดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ ครั้นบำเพ็ญสมาธิขันธ์ให้บริบูรณ์แล้ว จักบำเพ็ญปัญญาขันธ์ให้บริบูรณ์ได้ดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่จะมีได้